ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ข้างกำแพงเมืองนะครับ เนี่ยผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศที่ข้างกำแพงเมืองนะครับ ผมบอกเลยว่าเท่มากเลยนะผมให้ดูด้านหลังผมนะ คือมีคนแก่เขาเตะลูกมันเป็นลูกกลมๆแล้วมีขนขนอย่างเงี้ยครับ เจ๋งมากเลยอายุเยอะ แต่เขายังติดลูกกลมๆแล้วก็มีขนนกติดนะครับ เป็นของประเทศจีนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศเจ๋งมากเลย ตรงนี้ก็มันก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็จะมีการเต้นเห็นไหมผู้ใหญ่ด้านหลังผมไหมเห็นด้านหลังผมไหมเขาจะเต้นกันเลย ก็จะมีการเต้นนะครับ แล้วก็จะมีคนเอาพู่กันน้ำมาเขียนด้วยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเขียนอักษรจีนไว้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมาก คนแก่ที่นี่ผมว่าดีนะ เขามีอะไรทำกันตลอดเลยเอาเดี๋ยวให้ดู เออ คนแก่ที่นี่แข็งแรงดีนะครับ แล้วก็จะมีบางคนมาทำไทเก๊กด้วยนะครับ เนี่ย ด้านหลังผมก็เป็นการรำไทเก๊กนะครับ เนี่ย เห็นไหม เจ๋งอ่ะ เอาจริงๆครับ ชีวิตผู้ใหญ่ที่นี่ผมว่าดีอ่ะ เออ ผมอยากให้ประเทศเรามีสวนสาธารณะแบบใหญ่ๆ หลาย ๆ ที่เหมือนที่นี่นะครับ นี่ครับ ด้านหลังผมเขาก็ฝึกไทเก๊กนะครับ เออ ไทเก๊กเหมือนกันนะครับ ไทเก๊กก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่เขาฮิตมากในที่นี่นะครับ เออ เจ๋งอะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นสวนที่อยู่รอบๆกำแพงเมืองนะครับ ที่ซีอานนะครับ มันจะมีกำแพงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็รอบๆสี่เหลี่ยมก็จะมีสวนสาธารณะให้คนมาเดินเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นสวนอยู่รอบเมืองเลยนะครับ นี่ เฮ้ยเจ๋งอะ <laughs> สวนที่นี่ใหญ่มากนะครับ ผมเดินไม่หมดแน่ๆครับ แต่ว่าวันนี้จะพาทุกคนเดินดูพร้อมๆกันนะครับ โอ้มีคนมาเล่นดนตรีด้วย เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมได้ยินไหมได้ยินไหม ประเทศจีนทำให้ผมประหลาดใจทุกๆวันที่อยู่นะครับ นี่ครับด้านหลังผมก็มีคนป้าเขาเป่าอยู่นะครับ เป็นฟลุตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนด้านหลังผมอีกฝั่งหนึ่งก็มีคุณป้าร้องโอเปร่านะครับ <laughs> เจ๋งเจ๋งดีครับดีครับ เห็นบรรยากาศนี้ก็ happy นะครับ เพราะว่าแบบ เออคนเป็นคนแก่ที่แบบมีคุณภาพก็คือใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพผมว่าดีนะ ไม่ไม่แบบ ไม่ได้แบบนอนอยู่บ้านไปเปื่อยนะครับ อันนี้ก็ดีครับ ถือว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคนแก่ที่นี่แข็งแรงครับ <laughs> เพราะว่าสังคมคนในยุคก่อนมันก็มีข้อดีนะเห็นไหมเขาจะมีกิจกรรมทำด้วยกันแบบ โดยที่ไม่ได้เป็นแบบเล่นมือถืออะไรเงี้ยเขามาทำกิจกรรมแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ ก็ดีนะครับ เนี่ย ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเก้าโมงสิบสามนะครับ ก็ยังมีคนออกกำลังกายกันเยอะอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงที่อากาศกำลังพอดีนะครับ ช่วงนี้นะครับซีอานก็จะอากาศดีมากนะครับ เนี่ย อย่างตอนนี้กี่องศาแล้ว ตอนนี้สิบสามองศานะครับ แต่สิบสามองศาตรงนี้ผมรู้สึกว่า ไม่ไม่หนาวนะครับ เพราะว่ามันแดด วันนี้มีแดดนะครับ อืม เห็นไหมจะมีหลาย ๆ คนมาเล่นดนตรีนะครับ มีจะมีหลาย ๆ คนมาเล่นดนตรีข้างกำแพงเมืองครับ เอ้ยหรือครั้งหน้าผมมาเล่นดนตรีบ้างดีกว่า บรรยากาศดีครับ <laughs> วิวระดับแบบสุดยอด แล้วมานั่งเล่นดนตรีตรงนี้ก็ชิลนะ มีแม่น้ำอยู่ข้างๆกำแพงเมืองด้วยนะครับ อืม เออ ชอบอะตอนนี้เราก็เดินมาถึงรอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมีประตูอีกฝั่งนู้นนะครับ อืม ทุกคนครับตอนนี้อ่ะผมจะเดินลงไปรอบข้างๆแม่น้ำนะครับ ข้างๆแม่น้ำเขาก็จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม ถ้าเป็นเวลาหน้าร้อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะเปิดช่วงแปดโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ อืม เดี๋ยวเดินไปด้านล่างกัน ด้านล่างก็จะมี มีคนถ่ายรูปเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกัน น่าเดินนะครับ ที่ที่ประเทศจีนเนี่ยน่าเดินมาก อืม เขาก็ถ่ายรูปกันนะครับ เป็นแหล่งถ่ายรูปนะครับ วัยรุ่นก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลอดใต้สะพานเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานนะครับ เออ ไม่น่ามีอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็ลอดนะครับ <laughs> อยากลอด อยากลอดก็ลอดนะครับ <laughs> ทุกคนครับที่นี่น่าถ่ายรูปมากเลยครับ ถ้ามากันหลาย ๆ คนมาถ่ายรูปกันได้นะครับ นี่ก็อยู่ข้างแม่น้ำเดี๋ยวให้ดูแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจูเช่เฉียวจูเช่มันคือนกแดงนะครับ ก็จะเป็นสะพานนกสีแดง โอ้ร้อน ผมวันนี้แดดร้อนนะครับ เออ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนจีนนิยมออกมาเดินมากที่สุดนะครับ ช่วงเดือนสิบนะครับ เดือนสิบเป็นเดือนที่ อากาศดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดก็คือองศามันก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศานะครับทำให้ผู้คนหลาย ๆ คนก็จะออกมาเดินออกมาออกกำลังกายกันนะครับ เพราะเป็นช่วงที่อากาศสบายที่สุดนะครับ ถ้าใครมาซีอานมาช่วงนี้ก็ดีนะครับ ช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดหรือว่า ถ้าไม่ได้มาช่วงนี้ก็มาช่วงเดือนสามเดือนสี่ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเดือนสามเดือนสี่อย่างเงี้ยมันจะมีใบไม้ผลินะครับ เออ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้ร่วงนะครับ เป็นช่วงใบไม้ร่วงแต่อากาศมันก็จะดี เพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างช่วงหน้าร้อนเข้าหน้าหนาวนะครับ อืม ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แผนผังของแม่น้ำรอบเมืองนะครับ อืม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ก็คือล้อมรอบเมืองเลยครับ อืม ที่เราอยู่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จูเช่วนะครับ จูเช่วเหมินนะครับ แม่น้ำตรงนี้ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ ก็คือกักเก็บน้ำในช่วงที่ฝนตกหนักมากๆนะครับ ฝนตกหนักมากๆ ถ้าน้ำจะท่วมหรืออะไรเงี้ย ไอ้ตรงนี้ก็สามารถเก็บน้ำได้เยอะได้สูงมากๆเลยครับ เนี่ยเห็นไหม จากที่ผมยืนตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากครับ ถ้าช่วงไหนน้ำมาหนักๆมากที่นี่ก็จะไม่น้ำท่วมนะครับซีอานจริงๆเป็นเมืองที่หลายๆคนก็รู้นะครับว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองหลวงของประเทศจีนในสมัยโบราณนะครับ เป็นของหลายๆยุคเลยนะครับ สิบสาม ราชวงศ์เลยนะ เขาเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่อากาศดีนะครับ อากาศดีแล้วก็เหมาะกับเป็นทำเลที่อยู่นะครับทำให้ที่นี่จะไม่เจอภัยพิบัติหนักๆนะ จะไม่มีนะครับอย่างน้ำท่วมหรือว่าแผ่นดินไหวหรืออะไรเงี้ย ผมถามคนซีอานนะครับว่าแบบเคยเจอแผ่นดินไหวน้ำท่วมอะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหมครับ ผมก็ถามเขาเขาก็บอกว่าไม่มีนะครับ ไม่เคยเจอเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่โบราณก็แทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเลือกมาอย่างดีแล้วนะครับ ว่าเป็นทำเลที่แบบปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีโอกาสได้มาอยู่ที่ซีอานนะครับ ก็ ปลอดภัยได้นะครับ เออเวลาเราไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเช็คนิดนึงนะครับ ว่าที่นั่นมีแผ่นดินไหวไหมหรือมีน้ำท่วมอะไรไหมนะครับ เพราะบางทีมันอันตรายนะครับ อย่างทางซีอานอย่างเงี้ยก็ปลอดภัยอยู่ได้สบายนะครับ อืม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็นั่งชิลอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งชิลอยู่ตรง ข้างๆแม่น้ำครับ คือนั่งมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ครับผมก็ขอปิดคลิปการพาเที่ยวรอบกำเมืองแพงกำแพงเมืองนะครับ ก็คือเป็นที่ที่แบบสนุกนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็มาเดินดูได้นะครับ เห็นว่าแบบผู้ใหญ่เขาทำกิจกรรมอะไรกันคนจีนเขาทำอะไรกัน แล้วข้างในก็มีของกินนะครับ ตอนเช้าถ้ามาเร็วกันหน่อยก็จะดีนะครับ ก่อนแปดโมงครึ่งนะครับ ก่อนแปดโมงครึ่งก็ยังมีตลาดอยู่นะครับ ก็พยายามไปเช้าๆหน่อยแล้วไปเดินเล่นนะพอเลยคนเยอะนะครับ ถ้าไปตลาดตอนเช้า ตรงนี้ก็จบประมาณนี้ครับ ถ้าทุกคนมีความเห็นยังไงก็เมนมาด้านล่างได้นะครับ ถ้าใครอยากเที่ยวจีน อยากดูบรรยากาศการใช้ชีวิตที่จีน หรือว่าอยากดูว่าคนจีนใช้ชีวิตยังไงนะครับ ก็ติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนมีอะไรที่อยากให้ผมลองทำหรือว่ามีอะไรที่คิดว่า น่าสนใจที่ประเทศจีนก็พิมพ์บอกผมไว้ได้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ